กินหมูกระทะที่ไหนก็เหมือนกันจริงหรอ อันนี้ไม่จริงเลยนะคะ วันนี้อยู่ที่ตั๊กบ้านโตนค่ะร้านหมูกระทะที่คิวยาวที่สุดถึงต้นเดือนกันยายนแล้ว เราเลือกที่จะ walk in มานะคะ มาถึงคิวแรกเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา 15:20 นาทีค่ะ แต่ว่าที่ร้านเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนพร้อมกันค่ะ ตอนเวลา 17 นาฬิกาหลังจากลงทะเบียนแล้วนะคะ อันนี้ค่อยไปพักผ่อนไปเที่ยวได้ หากถึงคิวทางร้านก็จะโทรตาม อย่างที่แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะคะ เราเป็นคิว walk in คิวแรก เราเลยนั่งรอที่ร้านเลยนะคะ และแล้วโชคก็เข้าข้างเราค่ะ วันนี้มีคิวหลุดจอง รอบแรกเราได้ทานตอน 17:40 นาทีค่ะ ที่ร้านเขาใส่ใจทุกแพ็กเกจแล้วก็อาหารทุกๆจานเลยค่ะ วันนี้เซตที่เราสั่งนะคะ เป็นเซตหมูเริ่มต้น ราคา 350 บาท ในเซตก็จะมีหมูหมัก หมูสามชั้น กากเจียว ผัก วุ้นเส้น และเราก็สั่งหมูสามชั้นมาเพิ่มอีก 2 เซตค่ะ เพราะว่าเรามันใส่หมูสามชั้นอยู่แล้ว นี่นะคะไฮไลท์ของทางร้านค่ะกากเจียว จะบอกว่ากากเจียวอันนี้ค่ะเมื่อลงกระทะร้อนๆไปแล้ว หากกากเจียวละลายลงนะคะน้ำซุปของเราจะกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ เมื่อทานกากเจียว คู่กับหมูสามชั้น หรือว่าหมูหมักของทางร้าน พร้อมกับน้ำจิ้มค่ะและบีบมะนาว และใส่ต้นคะน้าลงไปนะคะ อันนี้อร่อยมากๆเลยไม่เหมือนที่อื่น เป็นมิติใหม่ของการกินหมูกระทะที่ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ ใครที่ยังลังเลนะคะ ว่าจะมาลองดีหรือว่าไม่มา อันนี้แนะนำให้มาลองเลยนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะสำหรับเราต้องไปอีกแน่นอนค่ะ